สวัสดีครับ ผมสกล เป็นเจ้าหน้าที่โฟร์แมนประจำโตโยต้าซัมมิทสาขารัชดานะครับ ทางศูนย์เราก็มีรถ mobile ตอนนี้หน้าที่หลักของรถ mobile เราก็คือ ออกให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนอกสถานที่ แล้วก็ออกช่วยเหลือลูกค้าในกรณีฉุกเฉินนะครับ อย่างเช่นเปลี่ยนแบตเตอรี่ และก็ณวันนี้เราก็ได้มีการออก บริการพ่นฆ่าเชื้อ ให้กับลูกค้าในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงที่สนใจ จะให้เราให้บริการพ่นฆ่าเชื้อครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้มีนัดมาพ่นฆ่าเชื้อให้กับทางรฟม.นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับ ตามผมไปได้เลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราได้พาทีมงานมาพ่นฆ่าเชื้อที่รฟม.นะครับ ด้านหลังก็คือสถานที่ทำงานของน้องช่างเรานะครับ ถ้าเป็นรถโตโยต้าเราก็มีการทำการตรวจสอบเช็คฟรี 24 รายการให้กับทางลูกค้านะครับ ถ้าเราเจอจุดไหนที่บกพร่องหรือไม่สมบูรณ์เราก็จะมีการ แจ้งกับทางลูกค้าและให้ติดต่อที่เคาน์เตอร์ด้านหลังได้ครับ ตามไปดู การทำงานขั้นตอนการทำงานของน้องๆได้เลยครับ สำหรับวันนี้ก็ได้เสร็จสิ้นภารกิจ ฉีดพ่นฆ่าเชื้อที่รฟม.นะครับ หากลูกค้าหรือบริษัทไหนสนใจฉีดพ่นฆ่าเชื้อก็สามารถติดต่อไปได้ที่เบอร์โทรหรือศูนย์บริการโตโยต้าซัมมิทสาขารัชดานะครับ ฝากรถ Mobile Service ในกรณีช่วยเหลือฉุกเฉินสำหรับวันนี้ ผมขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ